สบายดีสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสบายดียามเช้าเนาะพี่น้องมื้อนี้ปีใหม่มาเฮ็ดเมนู อ่อมขี้เหล็กเนาะพี่น้องอ่อมขี้เหล็กขี้เหล็กอันนี้ค่ะเป็นขี้เหล็กที่ปีใหม่เอามาตั้งแต่ศรีสะเกษตั้งแต่มาแต่ศรีสะเกษพุ่นน่ะพี่น้องจักสิว่าจักอาทิตย์เด้อเนาะ ปีใหม่สิเอามาอ่อมแต่ว่าปรุงเครื่องปรุงยังเรียบร้อยแล้วนี่ขี้เหล็ก ขี้เหล็กต้มมาแต่จังหวัดศรีสะเกษเนาะพี่น้องต้มมาแล้วก็มาต้มอีกอยู่บ้านอีกมื้อเช้า คืออยากกินอ่อมขี้เหล็กหั่นแหละพี่น้องก็เลยเอามาอ่อม เมื่อเช้านี้ซื้อปลาเนาะ เดี๋ยวสิปลาไปละ ปลานี่ก็เป็น ปลาอิหยังวะ ตอง อันนี้เป็นปลาอันนี้บ่ฮู้คือกันพี่น้องว่าปลาอิหยัง
ปลาปากว่าจัง
แม่นบางที่อาจสิแม่นปลาปากอะไรกันนี่ อันนี้ จักโตสี่โตเนาะพี่น้องสี่สี่โต หนึ่งร้อยบาทเนาะพี่น้องหรือว่าห้าหมื่นกีบเนาะห้าสิบพันพี่น้อง ห้าสิบพันหรือว่าห้าหมื่น หรือว่ากะหนึ่งร้อยหนึ่งร้อยบาทพี่น้อง เดี๋ยวสิปลาไป ละ พอดีละตัวหนึ่ง
ปลาจักปลาสัง
อืมจักปลาอีหยังกัน
สิแซ่บ
มันมันถือกอันน่ะเขาเจ้าพี่น้อง มันถือกหม้องเขาเจ้าใส่หม้องได้ พอได้กินได้ถ้าผู้ใดเขาเจ้าใส่อยู่แถวว่าหม้องใหญ่เขาเจ้ามันก็สิได้ปลาตัวใหญ่ บางที่ค่ะเขาเจ้าเอามาขายหั้นก็เป็นปลาแบบตัวประมาณ สามสี่ โลก็มีพี่น้อง ใหญ่สุดที่เขาเจ้าเคยไหล เด้ตัวนี้ก็เป็น หม้อในหม้อนี่ก็คือ มันก็สิมีมืดรอบ มันสิมีน้ำยานางเนาะพี่น้องที่เฮาใส่ไปเฮาเอามาแกงเอาน้ำยานางข้าวเบื่อมาแกงใส่กับหมู แต่ว่าหมูค่ะถ้าใส่แต่เนื้อมันก็สิบ่แซ่บพี่น้องมันต้องเป็นแบบว่ากระดูกหมูนำ ตอนนี้หม้อของเราก็ฟดแล้ว
คือได้ตานก่อนอีปีเป็นศอกเป็นศอกเลย
เป็นหยัง
เป็นศอก
มันบ่เออหั่นแหละแสดงว่ามันบ่แจ้งเราต้องยับกล้องออกไปกว้างๆ
อัน มันแจ้งแต่ว่ามันเป็นสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยม
อ๋อมันเป็นสี่เหลี่ยม
อืม
หรือว่ามันเป็นลายๆถ้ามันเป็นลายๆแสดงว่ามันบ่แจ้ง หลังจากที่เราแกงหมูของเราให้สุกแล้วเนาะพี่น้องแกงหมูเราใส่กระปุงนั่นแหละใส่เกลือใส่ผงนัวแล้วก็ใส่ปลาแหลกแต่ว่าปีใหม่ว่าท่านได้ใส่ผงนัว ใส่แต่เกลือกับปลาแหลกเนาะเดี๋ยวใส่ผงนัวมันดัง แกงให้หมูเราสุกแล้วเราก็ใส่ขี้เหล็กของเราไปเลยพี่น้องขี้เหล็กเราไปต้มแล้วก็เอามาตำ อ่อมขี้เหล็กค่ะเราสามารถที่สิใส่กะทิได้เนาะพี่น้องถ้าผู้ใดมีกะทิเพิ่มความมันความหอม แต่ว่าปีใหม่บ่มีกะทิก็เลยแบบ บ่ได้ใส่ หน้าตา อ่อมขี้เด็ด ดำเป็นดำบ่บอก
อืม เคี้ยวหั่นติ
เขียวบ่
คือบ่ใส่แป้งนัวเอา
มาเดี๋ยวค่อยใส่เป็นนัว เป็นนัวหรือน้ำตาล
แป้งนัว
บ่ได้เขียนชื่อไว้เนาะ เออเป็นนัว บ่ใส่หลายหรอกพี่น้องใส่ไปบวงหน่อยหนึ่ง พอละ ถ้ามันบ่นัวเราค่อยปรุงใหม่
ขึ้นกับปลาแดกนะ
ปิดฝาไว้ แล้วก็ทางนี้เอื้อยกะ ปูกระโดสบายดี
สบายดี
ปูเองพี่น้อง ปูปูอ่างล้างถ้วย ปูตั้งแต่มื้อวานนี้พุ่นแหละบ่ทันได้แล้วเนาะมื้อนี้เอื้อยก็เลยมาปูต่ออีกนิดนึง
เบือกมันเดือเด้
กระเบื้องมันเหลือมาจากเฮือนบ๊อบบี้เนาะพี่น้อง ก็เลยเอามาปูแล้วก็มาก่ออ่างหม้องล้างถ้วย บ๊อบ กระเบื้องกระเบื้องหลากสี <laughs> บ่จักสีอิหยังตัวสีอิหยังแบบเอามาใส่ปนกันเลย ปูเองอีกได้พี่น้อง
ตัวนี้บ่เขียนซะ
ติดอยู่
อืมใส่หน่อยนะ
เอื้อยเป็นช่างเองพี่น้องมื้อนี้ จะเคยปูอยู่บ่บ่เคยแน่เนาะ
บ่เคยจะเถื่อ เฮ็ดเขาเฮ็ดก็เฮ็ดไป
เห็นเขาจะเฮ็ดก็เอามาเฮ็ดไปพี่น้อง มื้อวานนี้ฮะเอื้อยเป็นคนปูกับครูจ้อยปูกระเบื้อง บ๊อบบี้กับปีใหม่อ่ะเป็นคนสมปูนเนาะพี่น้องกับคนกระเบื้อง ถ้าใส่ในติถ้าสิ มีแต่เศษมันดอกพี่น้องมีแต่เศษมันที่แบบ ที่มันอันนี้ เหลือเศษแตกๆมันที่เขาจะตัดนั่นแหละเขาจะตัดอยู่บันไดนี่ก็มันเป็นเศษกระเบื้องปูอันนี้ห้องน้ำปูพื้นก็เลยเอามาปู
เก็บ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 
เลือกเอาตัวใดที่มันพอดีเราก็เอามาปู ก็ไข่เนาะไข่ก็บ่ปูอยู่มันก็
อืมแล้วตัวโปพอได้ด่างอันนั้นดิ เขาพอได้
โอ้สั่ง สั่งจำเป็น
สั่งจำเป็น
ฮะ เออซิมซิมเลย ซิมเลยก็ได้
อ่า เอาแล้วมาอีกเลย
ไม่ละบ่
ปู ปู
คนอย่าคน
ป้า
เอาเร็วอย่าคนอย่าคนปองปอง
มก
บ่โป้งเลยกับเปลี่ยนหมอเท่ออก
มันกำลังติดน่ะ
มันติดหมอบ่ได้มันใหม่หมอ
มัน มิ้นแหละเอาเอาตัวนี้เอาหมอไปเทออกไปจะจะเอาตัวกดขึ้นมา
มันมิน
เอ้า ถ่ายคลิปแป๊บเดียวทางนี้ไม่ใหม่หมอแล้วพี่น้อง
เออเนี่ยเดี๋ยว
เห็นอย่าคนมันเวลามันใหม่เนาะเราต้องเปลี่ยนหมอ
เอาเอาแนวอื่นมาเปลี่ยนหรอก เออตรงนั้นน่ะมัน
โอ้ได้กินเลยวะ
นี่
เอ๊ะข้างขึ้น
เอ้าเขาต้องโคตร
อ่ะคันเฮาคนเอาโตมันติดหมอมันกับปนกัน
เออมันจะเน่าเวิดหมอ
<laughs> มันก็สิแย่เบิดหมอ เอาเร็วถ่ายคลิปบ่ถึงสองนาทีซ้ำ
บ่
เขาเบื่อร้ายไปจ้ะ
อืมเขาใส่เขาเบื่อหลาย
อืม
ใครอยู่ดอกเกี่ยวบ่คนหอดก้นหมอ
เออ
กำลัง ร่างตุตัว
คนหอดคนหมอ
ซีมเบิ่งหาบัดนี้ มิ้นใหม่บ่จักบ่
เออมีน้อยหนึงนะมองมันกลายเอา
มิ้นใหม่บ่
อืมน้อยหนึง
โอ้ <laughs> เฮาบ่ได้ใส่กะทิเลยมันก็เลยใหม่หมอ
บ่ดีหอม
พอดีหอม ขาดหยัง
ผม
ขมบ่
จาง
ปรุงเลยปรุงเลยบับ
เอายังใส่จาง
ปลาแดกเกลือ
ปลาแดกหนึ่งจากบ้าน
มาข่อยสิเฮ็ด
อืมจืดเอง เอาเหรอ จางก็บ่เป็น
เกลือนำก็ได้
เอาปรุงเลยบ่
ฮะ บ่พาเอาคนก็อย่าพาอันนี้เติมน้ำคันมันอัน
จะซื้อยัง
ซีมให้ข่อยซีมแหน่ เดี๋ยวซีมก่อน
เพราะอะไรนะน้ำทำ เอาดีวะ
เอาเป็นตะกล่องให้เนี่ย
ไม่เอาเกลือใส่
ใส่เกลือบ่แซ่บ ใส่ปลาแดก
แซ่บอันนี้ แล้วปลาแดกดิบปลาแดกอันนั้นไม่ค่อยแซ่บ ปลาแดกอันนี้มันเหมาะสมกับการตำ
บ่จองไว้นะ
นะ กระจ้องตัวมา
บ่จองอันนี้มันสิเปื่อน ก็ความแซ่บหันแซ่บแน่แหละเนาะมันหักอยากจางจักหน่อยเนาะ
อืมเข้าแล้ว
แต่ว่าก็แซ่บแหล้วเนาะจะล้างแล้วบ่ผัก
ละตอนโทษฮะ เอียง
<laughs> ล้างตอนโทษวะ
เออ เอาใส่ได้เลยนะ
บ่ผักบ่ผักสิบก่อน
ปรุงรสมันสุกมันเอียงบ่ได้ เค็ม
แซ่บแซ่บบ่
ใส่แป้งนัวอีกที่จังหน่อยหนึ่ง
หืม มันนวดละ เดี๋ยวขอล้างก่อนแป๊บนึง
เอาไปไปจุ่มใส่ซะหน่อยเดี๋ยวทั้งดังมา อีเมลเราเวลาเราเก็บเราบ่เก็บดอกมา
แซ่บเนาะ แต่ว่าบ่ทันได้ซีมตอนอันนี้เอาบ่เสียซีม
อืม อันนั้นเขาใส่ปลาแดกนั่นนึงมันยังแซ่บ
ซีมเลยซีมซะก่อน
เค็มมาจ้ะ
บ่ อุ้ยว่าผ่านเรือลายอันนี้เห็นจังได๋ได้สิได้
มันข้างน้ำมันใช่ไหม
ทอดปลาเนาะ
แบบไปให้ถอดตุกสิ
เออทอดลูกชิ้น แซ่บบ่
อืมอืม
พี่น้องเอายับยับไปอีกยับไปอีกให้มันเห็นของเจ๋งๆถอยไป
เสือเสือ
จนจนมันดำใครอยู่บ่
อีบอมงคลเนาะ
เออใครอยู่ว่าบีแบบว่า คนแบบว่าบ่หอดกดมันนะว่าเขาจะคนแบบว่า
หอดกุนกินบ่ได้เด้อ
หอดกดให้กินบ่ได้ได้เบิ่งไหนที่มันไหม
อืม
ป้าไปแป๊บเดียวพี่น้องมาถ่ายคลิปคิดอยู่ดอกว่าไหมหมอบ่จักแต่ก็ถ่ายคลิปก่อนแป๊บนึง จนดำ <laughs> จนดำพี่น้อง ป้าไปนี่แหละเนาะ
หายใจมาจะกินเนาะ
เออถ่ายกันใจมันจะกินเดี๋ยวค่อยเป็นตะไคร้
จ้องมือแล้วบ่ทันเนี่ย
<laughs> สองมืออะไรพี่น้องปูกระโดบอลนี่ อะไรเด้อ
เนี่ยตัดกระเบื้องกับผาเหอะ
เอ๊ะลมเสยเนาะ
แล้วก็
เดี๋ยวปีใหม่สิคั่วปลาก่อนเด้อพี่น้องคั่วปลาแล้วก็ ถ้าเอื้อจ้อยกับอีแม่มาจั่งสิกินข้าวเนาะอุ้ยกล้องคือบ่โฟกัส
น้ำแข็งจนมันอ่ะ
ซอขีดเก็ดปลาพี่น้องใบละ
ถือคือว่าจะ
ห้าสิบพันบ่ ร้อยหนึ่ง
ว่ากินอยู่บ่
ก็พอกินอยู่อยู่บ้านเฮามันมันของแพงเดียว เศรษฐกิจเงินเฟ้อของแพงของแพง ก็ธรรมดา
ยักตัวรวมไหม
สี่โต
มีจักโผดนะสอง
อืมสองผู
แล้วรู้หาป่าเนาะ
เออผัวเราเด้
อืม
ผัวเราหาปลา
พอได้พอได้กินแต่ละมื้อพอได้
พอได้พอได้กินเขาจะขายแหละ
ขายเหมือนละดอยช่องดอยหั่นเนาะ
อืม
ก็ดีนะหาคันใดซ้ำน่ะ
ขายได้เลยอยู่แล้วเอามาขายได้ ถือหม้องใหญ่เขาจะ
จักเกินไปซัง
ตัวนี้จะเอิ้นปลาอีหยังบ่จัก
ปลาบ่มีขี้
ปลาบ่มีขี้เอาออกอยู่บ่ว่า เอาปลาไปเฮ็ดแจ่วเนาะ เหมือนเด้ เขาเฮ็ดอีหยังมาบ่
ต้มปลา
ต้มบ่หรือลาบ
ลาบแล้วก็ต้มอันนั้นมัน
ลาบแล้วก็ต้มเนาะ
อืม
พากันบ่บ่เอาอันนั้นออก
บ่หยังเฮ้ย
บ่เอาขี้ปลาออก ขมจน
บีบ่เอาบี
เออขมจนกินบ่ละอี เฮ็ดลาบปลากับบ่บี อันนี้บางปีใหม่เอิ้นว่าปลาตอง ปลาตองมันต่างกันได้กับปลากาย เพราะว่าปลากายมันจะมีจุดปลาตองมันเหนือปลาไง มันบ่มีจุดเลยเขาเอิ้นว่าปลาตอง ถ้าปลาตองกายมันก็จะมีจุด ทอดลูกชิ้นมาใหม่แล้วบ่แบบ
เนื้อออก
อ๋อ
ทอดลูกชิ้นอีกแล้วบ่ฮะ
อืม
ทอดอีกแล้วเด้
ฉันสิมาแข่งพวกนี้ลูกชิ้น
แซ่บอยู่
ก็แซ่บเติบเนาะ
อืม
คันนานๆกินที กินคู่มื้อก็ได้อยู่ ซอเกล็ดมันออกบัดเวลาเราไปละไปต้มเกล็ดมันจังจังสิบ่เปื่อย บ่เปื่อยลงก้นหม้อ
มันสิบ่โผล่ได้บ่เห็น
ตอนนี้ก็ใกล้สิแล้วแล้ว <laughs> เพราะเบิ่งหันแน่เนาะ อ้าวเอื้อยเราเฮ็ดพี่น้องสร้างจำเป็นเน้น ยังหน่อยหนึ่งยังเจหนึ่งว่าท่านได้เดี๋ยวปะกินข้าวล้างมือกินข้าว กินข้าวอยู่ข้างนอกพี่น้องข้าวเสา สมศักดิ์ลูก
ถ้าจับใครบะบอกอยู่
สบายดีเด้อมาพี่น้องกินข้าวเด้อ
อดเขาติ๊กตอก
สวัสดีนะ
ดีกันอด
นี่ก็นี่ ป่าดุง
อ้าวข้าเต็มป่า
ป่าดุง
สบายดี
สวัสดีเด้อมาได้กินข้าวอ้อมชีเด็ก
ใช่ปะโอ
ซีมมาหาออมคิดได้ข่อยออมแซ่บอยู่วะ
คมบ่จ้ะ
<laughs> ออม
นี่
ออมคิดเล็กหมอนี่มีประวัติเลยอะจอย
มา
แต่ว่าบอกเอ้ยแต่ว่าบ่บอกว่าประวัติอิหยัง
หมอความ หมอไม้
ส่งส่ง
<laughs> จะขึ้น
หมอไม้เห็นเปลี่ยนหมอค่ะ
ส่ง โอ้โอ้ย อักกู
จะขึ้นจ้าเกิดจะมาหมอไหม
โอ้ยเห็นเปลี่ยนหมอเฮ้ยมันเช้าหมอหนึ่งมันมีหมอมา มาแตะเพื่อนเห็นหมอใหม่
แม่นเหรอ
มันก็จะว่าคนมันก็ไม่คน
อ้อมใส่หยัง
ออมใส่หมูกระดูกหมู
ขม เบิ่งแต่สีมันเขียวๆนี่
คม
แซ่บข่อยว่าพอดี
บ่แซ่บค่ะ
อีแม่หามักจืดจืดข่อยมักขมขม ขมบ่แม่หรือว่าพอดี
ขมข่อยบ่มักขม
เอ็ด
เรามาคม
ตอนมันหอนเหมือนบ่คมปานใด
แม่นบ่
มันเย็นยังขม
เดี๋ยวจะซิมนะบ่
ชิม ชิมลูก
อำนาจมันเนาะ
นิ้วไปโรงเรียนนะบ่
ไปเด้อ ชิมก่อน
กินกันเถอะเอาไปนั่งกัน
พอดีผม
<laughs> ข่อยยังว่าพอดี อีแม่ก็บ่บีหันกินอยากจืดๆแน่ ขย้อนบ่มีบักพร้าวยังแซ่บเนาะเอ๋ยจอยเนาะ
เขามักใส่อ้อมมะพร้าวจืดๆใส่มะพร้าวขาวๆ
แม่นว่า ต้มซ้ำน้ำคือเขาเห็นเราเถื่อน
ข่อยหามักแบบ
มาครับนี่ผมก็นี่ครับ
สะใจหาแบบบ่ต้องยินนะแบบต้มแล้วก็ออมเลยแต่ว่าใส่บักพร้าวขมๆหาแซ่บ
อืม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 
แซ่บ คมมาหน่อย คมมาอย่าง
พอดีเนาะ ขมแบบอ่อย
เดี๋ยวคมแห้ง
ๆแบบว่ามันบ่ได้ขมแบบขมแห้งอะนะ ข่อยอยากเอาหลอดไฟมาติดอยู่นี่เด้มีหลอดไฟบางอยู่บ่
ยังหลอดหลอดนี่
แม่นบ่
มันเป็นห่วงกัน
มาติดอยู่นี่ยามกลางคืนมันมืดหมด
บักเริ่มบ่า บ่มีว่าใคร คนจับเสียงคนจับไก่เสียงไก่เหาะคือคนจับบ่าบึ้งบึ้งอยู่แล้วเกาะกะ
แม่นบ่เมื่อคืนนี่
อืม
ครบอยู่บ่ละไก่
เขาก็หาไฟโคบหาอีหยัง มันบุญว่าไฟพระมาเยอะ มันเห็นบ่ล่ะคนบ่เห็นแล้วมัน
เสียบ่ละไก่
นั่นอยู่บ่ไก่จ้ะจ้าแล้วกูก็บ่ได้สังเกตแล้วกูก็ปล่อยมันไปโดดคำบ่มื้อแลง ทั้งครบบนบ่เสียงไก่แตกบึ้งบึ้งคือคนจับ
บ่ได้ล็อกคอกไว้วะฮะ
บะอันโง่จัง
ลอก
หูมันก็เกิดขึ้นกัน
ลอกมันก็ยากบ่ยากมันคือไงถึงมันก็
ดอกเขาพางตาซื่อๆแต่ก็เอาง่ายๆ
ไงขึ้นทั้งลุ่มไงทั้งทั้งเทิง
จะเฮ็ดจะใส่น้ำตาลนำจ้ะ
เอาอีกบ่
แล้วก็ได้
ใส่น้ำตาลหน่อยหนึ่ง หนึ่งอัน
ใส่ปลาแดกนำ
ปลาแดกใส่น้ำปลาใส่เกลือ
กูอยากให้เขาไปนอนคุณได้บัดนี้
น้ำตาลผงนัว
เขาได้มาพังเสียงไก่เสียงอิหยัง
เส้นเดียวแล้วไม่ไม่บอกเป็นนอน นอนเผาขอกไก่
เนาะยังเอาเนาะก็ว่านี่
มันบ่มีผู้มีคนเฮ้ย
น้ำเส้อันเดียว อาบน้ำเส้
อย่างเขามาลักไก่ลักกา
มา
โคมก็มีเอาไว้จ้ะ
เดี๋ยวกินข้าวก่อนเด้อพี่น้อง
ตัวใหญ่นะบ่ไก่นะ
กินข้าวก่อน
อืม ไก่คนอยู่บ้านเห็นช่องกาด้วย
แล้วก็สิได้จบคลิปไปเพียงส่ำนี้เด้อพี่น้องเดี๋ยวเอาไปเจอกันใหม่
โต
คลิปหน้าเด้อสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนเด้อบ๊ายบายบ๊ายบายนะ
บ๊ายบาย บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
แต่หนาขาวนำ
ดุมันตายไปแหละ